13 Store สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ คณะเกษตรศาสตร์ ผมและทีมงานได้นำโดรนนะครับของ DJI ไม่ว่าจะเป็น Consumer Enterprise แล้วก็โดรนเกษตรมาส่งมอบให้กับคณาจารย์ของคณะเกษตรศาสตร์ แล้วเรายังมีการสอนทฤษฎีสอนปฏิบัตินะครับ เพื่อจุดประสงค์ของการเป็นผู้นำทางวิชาการด้านเกษตรอัจฉริยะ ซึ่ง มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ คณะเกษตรได้เล็งเห็นเกี่ยวกับการบริการและการวิจัยเชิงรุกของภาควิชาพืชศาสตร์ ปฐพีศาสตร์ และคณะเกษตรศาสตร์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการเรียนรู้การสอนสำหรับนักศึกษา ได้ฝึกทักษะและประสบการณ์ในการปฏิบัติงานจริง ซึ่งในวันนี้ที่เราทำการส่งมอบกันนะครับ มีตัวโดรนดังต่อไปนี้นะครับ นั่นก็คือ Matrix 350 บวก L2 นะครับ เป็นกล้อง LiDAR แล้วก็จะมี Mavic 3E หรือ 3 Enterprise นะครับ เป็นโดรนสำหรับการทำแผนที่ แล้วยังมี Mavic 3 Multi Spectral นะครับสำหรับการถ่ายภาพเกี่ยวกับภาพ Multi Spectral เพื่อดูการเจริญเติบโตของพันธุ์พืชนะครับ โดรนทางฝั่ง Consumer นะครับ นั่นก็คือตัว Mini 4 Pro นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Avata 2 ที่เป็น โดรน FPV รุ่นใหม่ของ DJI แล้วยังมีโดรนเกษตรก็คือ Aegis T25 นะครับในการส่งมอบให้กับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่คณะเกษตรในวันนี้ด้วยครับ และยังมีโปรแกรมอีก 2 โปรแกรมที่เราส่งมอบพร้อมในวันนี้นะครับ นั่นก็คือ DJI Terra แล้วก็โปรแกรม Pix4D สำหรับการประมวลผลทั้ง Mapper แล้วก็ NDVI และ LiDAR ด้วยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศการสอนในภาคทฤษฎีช่วงเช้ากันครับ
ก็เราเริ่มกันข้อแรกก่อนครับถ้าเกิดเราจะต้องซื้อโดรน สิ่งที่เราจะต้องรู้ก่อนเลยก็คือเรื่องของตรวจบัตรเล็กนะครับ ว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างเกี่ยวกับกฎเกี่ยวกับบทบาทที่ไม่ให้ มี ปัญหากับคนอื่นนะครับถ้าสมมติว่าเป็นเรื่องการ delay ต่าง คนอื่นก็ต้องยอม delay ที่มันเป็น delay จะเป็น LiDAR ต้องขึ้นครับ ใช่ครับ ต้องมี delay นะครับ แล้วมัน delay กับ Data ICAO อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นเรื่องของเครื่องบินนะครับ เครื่องบินการบินภาคบนเนี่ยเขาใช้ LiDAR เกี่ยวกับเขา
และในส่วนต่อไปนี้นะครับก็คือการเริ่มมีการสอนการ setting เกี่ยวกับตัวโดรนนะครับ การติดตั้งกล้องหรือการใส่ใบพัด แล้วก็การ activate update firmware อื่นๆนะครับ ก็บรรยากาศก็เป็นแบบนี้ครับ ก็จะมีทีมงานสอนให้ความรู้กับแบบตัวต่อตัวเลยครับ โอเคครับ และใน part นี้นะครับเป็นการฝึกภาคสนามหรือภาคอากาศ เป็นการฝึกการใช้งานจริงนะครับ บินจริง ๆ เลยกับ คณาจารย์ของคณะเกษตรศาสตร์มชนะครับ โดยที่เราจะบินกันตอนนี้ก็คือเป็นตัว Matrix 350 RTK กับตัว Payload L2 LiDAR ของเรานะครับ ก็มีการ setting ของตัวเครื่องเสร็จ แล้วก็มีการใช้งานตัว DRTK2 ด้วยนะครับ พร้อมกับการ set up ทำแผนแล้วก็ฝึกให้อาจารย์ใช้งานได้เป็นอย่างจริงจังครับ และในส่วนนี้นะครับก็คือในส่วนของโดรนเกษตรนะครับ AGUS T25 ซึ่งทางทีมงานก็กำลัง setting อัปเดตเฟิร์มแวร์แล้วก็เช็คความเรียบร้อยของตัวเครื่องให้กับคณะเกษตรศาสตร์มเชียงใหม่ครับ